ลูก แปดน้องเขียนไม่ค่อยได้แปดห้ามยกมือลูกห้ามยกมือไปเลยลูกไปเรื่อยเลยครับไปเรื่อยเลยครับไปเรื่อยเลยครับเก่งครับแปดไม่ต้องยกมือนะลูก แปดไม่ต้องยกมือไปเรื่อยๆเลยลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะครับแปดไม่ต้องยกมือนะครับเออไปเร็วๆไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แปดไปเลยครับไม่ต้องยกมือนะครับ ไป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 ถูกครับเอาเอาใหม่ลูกเอาใหม่แปดไม่ต้องยกมือให้ย่าดูหน่อยครับลูกเอออ่ะน้องเขียนเลยเขียนเลยครับ ไม่ต้องยกมือนะ แปดไม่ต้องยกมือไปเรื่อยเลยไม่ต้องยกขึ้นไปไม่ต้องยกไม่ต้องยกเป็นทอดไม่ต้องยกเป็นทอดลูกไปให้มันกลมไปเลยอย่างนั้นไม่ได้ครับทีหลังเอาใหม่ครับไป ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยมาทางนี้อ่ามาทางนี้แล้วกลับไปทางโน้นเอากลับมาใหม่ครับอ่าถูกต้องครับอ่าไปลูกไป อ่ะแปดมาทางนี้ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ไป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 วนไปเรื่อยไปวนไปเรื่อยไปลูกอ้าวครับกลับมาครับเออ อ่ะ แปดไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ต้องยกมือลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับน้องเขียนไม่ค่อยเป็นอยู่เออเก่ง ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องยกมือขึ้นไม่ต้องยกมือไม่ต้องยกมือเก่งไปต่อลูกไปต่อไปต่อครับคนเก่งของย่าไปต่อนะครับ ไม่ต้องยกมือลูกไม่ต้องยกมือไปเลยครับไปต่อนิดนึงเลยครับ อ่ะไม่ต้องยกมือนะครับน้องไม่ต้องยกมือน้องไปเรื่อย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 อันนั้นผิดแล้วเอาใหม่เอาไปไปอันนั้นหนูไปไปไม่ต้องยกมือลูกไม่ต้องยกไม่ไม่ต้องยกไม่ต้องยกลากมาเออ อ่ะลูกเอาเร็วๆวนวนวนอ่ะวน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 มาชนมาชนฝั่งนี้ลูกทีหลังมาชนฝั่งนี้ ไปเลยลูกไปเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาเลยเร็วเร็วคนเก่งเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปวนวนวนมาชนตรงนี้อ่ามาชนที่ย่ามาจบที่ย่าเออเอาไปใหม่ลูกไป ไปใหม่ไปใหม่อ่ะแล้วมาจบที่ย่านะไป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 มาหยุดที่ย่ามาหยุดที่ฝั่งย่านี่ อ่ะไปใหม่ลูกไปใหม่ไปมาหยุดที่มามาหยุดที่ดินสอย่า ไปใหม่ไปใหม่ น้องเขียนไม่ได้ลูกอย่างนั้นเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วาดลูกเอาไปเร็วเขียนเลยเขียน ไป ไปไปลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องยกไม่ต้องยกมาที่มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยลากมาเออเก่งเอาใหม่ลูกเอาใหม่ ไปไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆไม่ต้องยกไม่ต้องยกอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาทางนี้มาตรงนี้เลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเก่ง น้องห้ามยกนะครับ อ่ะไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆแปดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องยกครับไม่ต้องยกครับมาเลยมานี่เลยมาที่มาหาย่าเลยเก่งเอาฝั่งนู้นลูก อ่าแปดนะครับไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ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 กลับมาหาฝั่งย่าเร็วกลับมาหาย่าเร็วกลับมาเยี่ยม โอเค